สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Resin กับเกม Seven Knights Rebirth กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปเกี่ยวกับว่าในวันวันหนึ่งเนี่ย ตื่นขึ้นมาหลังจากเปิด ไอ ดี เกมแล้วเนี่ยทำอะไรบ้างทำอะไรก่อนเนาะเพราะบางคนอาจจะแบบสเปะสปะนิดนึง เพราะว่าไม่รู้ต้องทำอะไรบ้างเนาะก็จะเช็คนู่นเช็คนี่เช็คนั่นนะคะ เดี๋ยววันนี้เลยจะมาแชร์วิธีการดำเนินการในแต่ละวัน แล้วก็วิธีการ manage เอ่อทรัพยากรต่างๆนะคะ ให้มันได้ประสิทธิภาพแล้วก็ในรูปแบบของเลเนาะว่าเลทำยังไงในช่วงที่เลเล่นมาเนาะโอเค ก่อนอื่นเลยนะคะ หลังจากเมื่อคืนนี้ที่ได้ปล่อยบอทไปใช่ไหมสมมติ เราก็มากด confirm เลยนะคะ กด confirm ว่าเราได้อะไรบ้างนะคะ อันนี้เป็นเป็นค่าที่เลสมมุติขึ้นมานะ เพราะว่าเลเพอกดกดรับก่อนอัพคลิปเมื่อกี้นะคะ ก็เลยกดให้น้องตีใหม่นะ อ่ะซึ่งตรงเนี้ยเพื่อนๆก็เลือกเลยนะคะ ว่าเราจะฟาร์มอะไรทิ้งไว้ตอนกลางคืน แต่ว่าเลยแนะนำเป็นฟาร์ม Nightmare นะ เพราะว่าตัว Nightmare เนี่ยเขาจะใช้เวลานานกว่าโซนอื่นๆ ใช่ไหมเพราะว่ามีสอง phase แล้วก็แต่ละ phase เนี่ยต้องตัวไม่เหมือนกันนะคะ พอเรารับเสร็จปุ๊บตอนเช้าใช่ไหมเราก็กดฟาร์มอีกรอบหนึ่งเลยนะคะ ในช่วงที่เราทำอย่างอื่นนะคะ เราจะได้แบบไม่เสียนาฬิกาเนาะในช่วงที่เราทำอย่างอื่นนะคะ กดฟาร์มแล้วก็ย่อจอนะคะ ให้เขาฟาร์มไป แล้วเราก็ค่อยไปทำอย่างอื่น หลังจากที่เราปล่อยบอทฟาร์มได้นะ เรามา arena ก่อน เพราะ arena เนี่ยมันเป็นตัวที่ที่มันจะเต็มอยู่ตลอด เวลาเราเปิดมาตอนเช้าใช่ไหมมันจะเต็มอยู่ตลอด ฉะนั้นเราก็มาลง arena เพื่อให้หลอด arena เนี่ยมันรีนะคะ ให้หลอด arena มันรีในช่วงนี้ เดี๋ยวเราตัดภาพไปตรงหลังจากที่เราสู้เสร็จกันเลยค่ะ หลังจากที่เราลงดัน raid เสร็จแล้วนะคะ ก็มาดูโซนอื่นกันได้เลยเนาะ บางคนอาจจะเคลียร์ dungeon พัฒนาเนาะ ซึ่งถ้าใครเต็มสิบแล้วก็ต้องเคลียร์นะ เพราะว่าเดี๋ยวตัวนี้นะคะเขาจะรีแล้วมันจะเต็มนะ อ่า ถ้าเต็มสิบอย่าปล่อยทิ้งไว้นะ ส่วนเลก็คือทิ้งไว้ได้เนาะเพิ่งเจ็ดแล้วเราค่อยมาเลือกทีหลังว่าเราจะลงอะไร แต่ว่าถ้าคิดอะไรไม่ออกจริงก็ลงดันทองค่ะ ก็จะให้ทองค่อนข้างเยอะนะ อ่า ส่วนเลก็ลงสิบไว้เกือบทุกอันแล้วนะ อ่า พวกนี้แชมเปี้ยนทุกคนก็ไปดูเองแล้วกันเนาะว่าใช้ตัวอะไรลงมันจะง่ายเนาะมันจะมีบอกอยู่นะคะ ในแต่ละดันเนาะว่าใช้ตัวอะไรลง ต่อมานะคะ สิ่งที่เราต้องเช็คก็คือตัวอีเวนต์นะคะอีเวนต์ว่าเรารับอะไรได้บ้างในช่วงเช้าเนาะนี่เห็นไหมอันนี้คือสิ่งที่เราฟาร์มไว้ตั้งแต่เมื่อคืนเนาะก็คือ repeat battle มันจะเสร็จ ก็จะมีกุญแจใช้อีก ห้าสิบ ดอกในช่วงเช้านะ แล้วก็สิ่งที่เราต้องรู้เลยนะคะ ก็คือร้านค้า เพราะร้านค้ามันจะรีทุกวัน General Shop เนี่ยนะคะ มันจะรีทุก สิบสอง ชั่วโมงมั้งถ้าจะไม่ผิด อ่ะ ให้เราซื้อทุกอย่างที่เป็นเงินนะ ซื้อทุกอย่างที่เป็นใช้ทองอ่ะ ใช้ทองซื้อ อ่ะ ซื้อหมดเลย สมมติว่าเลซื้อหมดแล้วแล้วกัน เพราะว่าเลไม่มีเงินแล้วทุกคนเหลือ เก้าหมื่น <laughs> อันนี้เป็นการสมมุตินะ สมมุติว่าซื้อหมดละ โอเค ส่วนที่มันเป็นใช้รูบี้ไม่ต้องซื้อนะ แพงไปหน่อย ร้านค้า Exchange Shop อันนี้ก็ซื้อหมดยกเว้นเสียงดนตรีนะคะ อันนี้ก็ซื้อหมดเลย ยกเว้นเสียงดนตรีนะ แต่ไม่มีทองเดี๋ยวขอไปหาทองก่อนนะ อ่า รูบี้อันนี้นะคะ ซื้อ ซื้อไปเลย ซื้อแบบ เนี่ย เต็ม limit นะคะ ซื้อแบบเต็ม limit ไปเลย จนถึง แปดสิบ นะ ซื้อหมดเลย เนี่ย จนมันขึ้นร้อย พอถึงร้อยแล้วเราค่อยมาคิดอีกทีหนึ่งว่าเราจะทำยังไงต่อกับมันนะ ถ้าวันนั้นมันไม่พอจริงๆก็ซื้อ แต่เลก็ซื้อบางวันนะ อ่า ซื้อบางวัน เมื่อคืนก็ซื้อ อ่า แล้วก็จะมีร้านค้าอารีนานะ ส่วนใหญ่เขาจะเก็บซื้อ skill กันนะ ซื้อ skill ให้ครบเนาะ เหลือเวลาสี่วันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ลุยลุยลุยเพื่อซื้อ skill ก่อนนะ ส่วนแหวนก็มันยังพอหาได้จาก เอ่อ ตัวที่เป็นด่านในแม่เนาะ ก็แล้วแต่แล้วกัน ถ้าใครมีแต้มเหลือๆก็ซื้อแหวนด้วย แล้วก็อย่าลืมซื้อกุญแจนะคะ ส่วนหน้านี้นะ หน้าชื่อเสียง เลจะเน้นเป็นกุญแจเป็นหลักนะคะ เน้นเป็นกุญแจเป็นหลักแล้วก็เงินรองนะ อ่า แต่ตอนนี้รู้สึกว่าต้องเงินหลักแหละ เพราะว่าถ้าเราเอาเงินเราก็จะได้ไปซื้อ เอ่อ หน้านี้ได้นะ อ่า ประมาณนั้น เพราะว่าตอนนี้กุญแจเรามีเพียงพอละ อีกสี่วันเราน่าจะมีเงินมาซื้อกุญแจอยู่แล้วแหละ แต่ตอนนี้เราไม่มีเงินนะคะ ประมาณนี้นะคะ สำหรับในส่วนของร้านค้านะ ต่อมาเราก็จะมาเปิดกาชาสุ่มทุกวันนะคะ วันละหนึ่งใบก่อน เป็นการเอาฤกษ์เอาชัยเนาะ
เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นน่า
เราจะสุ่มโดยการใช้บัตรนะ เราจะไม่ใช้ เอ่อ รูบี้นะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันแพง นี่ไง เอาฤกษ์เอาชัย โอ้โห อัดคลิปแล้วตัวทองออก ไม่การันตีด้วย อัดคลิปแล้วตัวทองออกทุกคน สุมาเตอร์ สุมาเตอร์ อัดคลิปแล้วตัวทองออกเลยใบเดียว ช่ำๆ ขอเป็น ขอเป็นสไปซ์แล้วกัน ขอเป็นสไปซ์ เดี๋ยวจะทำบิวให้ทุกคนดูห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ขอปิดตาตัวเองแป๊บ อุ๊ย ทำไมไม่มีเสียงอ่ะ ขอเป็นสไปซ์ได้ไหมอ่ะ ไม่รู้ ไม่ อุ๊ย เสียงผู้ชายว่ะ เลยปิดตาตัวเองอยู่มองไม่เห็นว่า ว่าเป็นตัวอะไร
ย่อมต้องชดใช้
ไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไร
รู้สึกถึงความห่างฉันไหมล่ะ
ทากะ สุมาเตอร์ ลงปราสาทธรรม โอ้โห ทุกคน เออดีว่ะ ก็ ก็ยังดีนะได้ทากะ ยังดีที่ได้ทากะ โอเค ถ้า ถ้าได้ตัวหลุดเลทก็จะแย่หน่อย เออแต่ดีใจนะที่เปิดใบเดียวได้เลย นี่นะคะ เอาฤกษ์เอาชัยแสดงว่าวันนี้เราอาจจะทำอะไรดีๆได้อีกก็ได้ อ่า โอเค ต่อมา เช็คอะไรไปบ้างแล้ว อ๋อ arena เนาะ arena ร้านค้า summon แล้ว อ่า ดูของขวัญก่อน มีอะไร อ๋อ เช็ค codex นะคะ เผื่อบางที drop ได้แหวนได้นู่นได้นี่ได้นั่น มันก็จะมาขึ้นตรงนี้นะ อ๋อ อันนี้เป็นทากะที่เราสุ่มได้เมื่อกี้ ถ้าสมมุติเราได้แหวนมันจะขึ้นหน้านี่นะ Equipment Codex นะคะ นี่ไง ทุกคนเอาได้แหวนจริงด้วย ได้แหวนจริงด้วย อุ้ยวันนี้ดวงมาอยู่แต่ว่าเป็นแหวนขาวนะ อย่างน้อยๆควรจะเป็นแหวนเนี่ยม่วงนะคะ ควรจะเป็นแหวนม่วงแหวนเขียว แหวนเขียวก็ใช้ดีนะ แหวนเขียวใช้ดี แหวนเขียวอันไหนที่ดี อ่ะ อันนี้นะ อันนี้ดีนะคะ อันนี้ดี ใครมีแหวนเขียวอันนี้ดี อ่ะ โอเค เลยใช้อยู่โคตรดี ดียังไง ดียังไง คือมีโอกาส สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ เออไม่ใช่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ สิ ถ้า ถ้ามันแบบไม่สูง มันก็จะมีโอกาส สี่เปอร์เซ็นต์ มั้ง ที่ ที่เลยใส่อยู่มัน สี่เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าอันนี้มันเขียนว่า สิบสอง ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน อาจจะเป็นเพราะว่ามัน หก ดาวหรือเปล่า มันเขียนว่า สิบสอง แต่ของเลอะ ใน ในตัวที่เลใส่มันเขียนว่า สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ต่อมานะคะ เช็คเมล เลเช็ค เผลอเช็คไปก่อนหน้านี้ละ ก็จะเป็นเช็คของที่ได้จากการตีกิวเนาะ ตีปราสาทตีกิว จะได้ทั้งหมด สอง อย่างก็คือใบตั๋วสุ่มนะคะ ใบตั๋วสุ่มกับกล่องของขวัญนะ จะเป็นแบบนี้ เนี่ยจะเป็นใบตั๋วสุ่มกับกล่องของขวัญนะคะ วันเดือนวันนี้ได้ F นะ ก็คือ rank F ก็คือกิวเลอาจจะ เอ่อ ตัวหัวกิวไม่ค่อยเก่งนะคะ ซึ่งก็คือเลเองนะคะ ก็มีโอกาสสุ่มได้แชมเปี้ยนดังนี้เนาะ สุ่มไปเลย ในตัวนี้นะคะ ถ้าออกตัวม่วงอีกก็คือจะดีนะ <coughs> อันนี้แหวนที่เราได้มาใหม่แหวนอะไรเนี่ย เมื่อเราเริ่มโจมตีเพิ่ม สองเปอร์เซ็นต์ damage ให้ อ๋อ ก็ถือว่าดีนะ เอาไว้ใส่ตัว damage นะคะ ก็ใส่ขำๆก่อนนะคะ ใส่ขำๆไปก่อน ร้านค้ารู้แล้วลืมอะไร limited time นะคะ เขาจะแจก ruby ฟรีตรงนี้ สามสิบ นะคะ ทุกวันเลย แล้วก็กดรับ แล้วก็กิลเข้าไปเช็คอินนะคะ เข้าไปเช็คอินทุกวัน กดรับของขวัญตรงนี้นะ ขวามือ อ่า รับมาก็จะได้กุญแจนะคะ แล้วก็ทำ quest guild นะ ก็จะได้เป็นแต้มกิลแบบนี้ แล้วเราก็อ่านนะคะว่า quest guild มีอะไรบ้าง ก็คือผสมฮีโร่หนึ่งครั้ง แล้วก็เคลียร์ดัน raid สามครั้ง แล้วก็จะได้ของรางวัลตามนี้เนาะ ตีปราสาทนะคะ ต้องตีทุกวันนะ ปราสาทจะเปลี่ยนไปในทุกๆวันนะคะ ว่าปราสาทไหนต้องสู้กับอะไรบ้าง อันนี้ วันนี้จะเป็นปราสาทตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราดูเปิดให้ดูนะคะ นี่นะ สู้กับลาเชล เป็นปราสาทลาเชลนะ แล้วก็ตัวละครที่ใช้เขาก็จะบอกมาอย่างดีนะคะ ว่าใช้อะไรบ้าง ประมาณนี้นะคะสำหรับตัวปราสาทนะ อ่ะ แล้วเราก็สามารถดูได้ว่าคนในกิลเนี่ยเขาแต้มถึงไหนกันแล้วนะคะสำหรับตีปราสาท อย่างวันนี้กิลเลตีไปแล้วสิบสามคนนะ อ่ะ แล้วมันก็จะมีแต้มกิลบอกนะ บอกรวมว่าได้เท่าไหร่ ซึ่งรางวัลมันก็จะได้ตามแต้มนะ นี่ประมาณนี้ หลังจากที่เราตีกิลเสร็จใช่ไหม เราก็ต้องหาทำอย่างอื่นแหละ ในช่วงที่บอทกำลังปล่อยใช่ไหม ในช่วงที่บอทกำลังปล่อยเนี่ย เราอาจจะไปลงหอคอยก็ได้ หรือลงดันเลดก็ได้ เพราะว่าทั้งหอคอยและดันเลดเนี่ย มันสามารถลงได้พร้อมกับด่านผจญภัย ก็คือปล่อยปล่อยบอทด่านผจญภัยด่าน Nightmare เราก็สามารถลงวัวลงหอคอยไปด้วยได้ ก็จะเป็นการใช้เวลาให้คุ้มเนาะ ใช้เวลาให้คุ้มประมาณนี้นะ แต่เราต้องบังคับมือนะ บังคับมือ เพราะว่าดันเลดอะสมมติถ้าเราลง Nightmare อยู่ ถ้าเราลงดันเลดอะมันจะบังคับ เอ่อ ล็อก skill ได้แค่สาม skill แล้วก็ปล่อย auto นะ มันจะได้แค่สาม skill มันมีโอกาสที่จะพลาดแล้วก็ตุยได้ แต่ว่าเน้นบังคับมือดีกว่าก็ได้ เพราะว่าสุดท้ายเราก็ปล่อยบอทแค่ตัว Nightmare ใช่ไหม อ่า ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าถ้าใครเบื่อ Nightmare ก็อาจจะมา story event ก็ได้สำหรับใครที่ที่แบบยังทำ story event ตรงนี้ไม่เสร็จนะคะ ก็มาแลกของรางวัลให้หมดเนาะ การ power up นะคะ power up ทั้งสัตว์เลี้ยงทั้งฮีโร่นะคะ ฮีโร่เราก็มาดูว่าเมื่อคืนที่เราฟาร์มเนี่ยเราได้ตัวอะไรมาบ้าง แล้วเราจะต้องอัพดาวยังไงตัวไหนบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลือกเลยนะ อย่างสมมติเลจะขึ้นตัวทากะเลยก็ปึ๊บ แล้วเราก็ตีบวกแบบนี้ได้เลยนะ อ่ะ เพื่อเราจะได้เตรียมพร้อมกับสงครามปราสาทนะคะ แบบนี้นะ อ่ะ ประมาณนั้น คือเตรียมตัวให้พร้อมนะคะ ซึ่งคลังมันจะเต็มตลอดนะ ของของคนอื่นไม่รู้ว่าเป็นไหม แต่ของเลอะคลังเต็มบ่อยมากนะ เออ ของเลคลังเต็มบ่อยมาก ก็เลยต้องคอยฟิวคอยผสม คอยตีบวกตลอดเวลาเนาะ ต่อมามาดูในส่วนของสัตว์เลี้ยงนะคะ อันนี้เลเผลอกดรับไปแล้วนะ สัตว์เลี้ยงเราจะฟักไข่ทิ้งไว้ก่อนนอนนะคะ โดยฟักไข่ทองนะ เพราะว่าไข่ทองมันใช้เวลาเยอะมากๆเนาะ เออ ก็จะฟักไข่ทองทิ้งไว้นะ แต่ถ้าใครไม่มีก็เป็นไข่เงินก่อนก็ได้นะคะ เออ ตอนเช้ามันจะเสร็จพอดีนะ โอเค หมดหรือยัง เอ่อ เรื่องของการตีบวกก็แล้วแต่คนแล้วกันว่าจะตีบวกไหมบางคนอาจจะบอดวัวทิ้งไว้แบบเนี้ยก็จะมีของที่ให้ให้ใช้ตีบวกใช่ไหม
เข้ามาสิเข้ามาเลย
แต่เลบอดเป็น Nightmare นะ สิ่งที่เลต้องเข้ามาตีบวกก็คือแหวนนะคะ แต่ว่าแหวนพวกนี้รู้สึกว่าอาจจะยังไม่ได้จำเป็นสำหรับเลมีมีแหวน เอช พี เนี่ยอาจจะให้ยูอิใส่เนาะ เพราะว่ายูอิเขาฮิลตาม เอช พี เลยอาจจะให้ยูอิใส่ตัวนี้นะคะ ก็ตีบวกไป แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะได้เป็นการพัฒนาตัวละครไปอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ ประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็คือหนึ่งวันทำอะไรบ้างหลังจากตื่นนอนมานะคะ ที่เหลือเราก็แค่ไปเช็คเพชรที่เราได้มานะ เนี่ยเช็คเพชรเช็ค quest รายวันเนี่ยที่เราได้มาทำให้เสร็จเลยเนี่ย เช็คเช็คเช็คให้ครบ แล้วเราก็ลุยด่านให้ครบนะ อย่างของเลมันลุยด่านไม่ได้แล้วเพราะตันแล้วนะคะสิบเก้าขีดสี่สิบเรียบร้อยแล้ว ก็เลยไม่ต้องลุยด่านแล้ว ลง Nightmare ลงวัวหาของไป ลงไฮดงไฮด้าไป ลงเอ่อหอคอยไปประมาณนี้เนาะ arena คอยเช็คตลอดว่าเต็มสิบทับสิบหรือเปล่านะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับคลิปของเลด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ